เพื่ออย่าฝาก
<laughs> ไก่ก็มาบัดนี้ <coughs> รุดเมื่อกี้รุด
หาคนเข้าเมืองก่อน
โอ้ยเนาะ
<laughs>
หมา
สมุน ป่าอะไรมันนี่อ่ะ
มันหยังเดือดฮะ
มันหยัง
ได้จักไหลล่ะสองไหล
สองไหล <laughs> ได้สองไหล พอแล้ว เอาไว้ทั้งข้าง
ได้หลายๆ ลงทุนจะว่ามักหลายได้สองไหล
<laughs> ลงทุนหลายยังบ่ได้เห็นหยังเลย
พุ่นนะ
เสร็จแล้ว
เมื่อกี้มันหลุด
เมื่อกี้มันหลุดไหม บ้านนอกบ่มีคืน
เอามันนะ
เข้ม
จอยผักเนี่ย <laughs>
แต่เปียกว่าจังไดนะ
ให้เปียกเอามาส่งเนี่ย แซ่บเฮ็ดเองมาหนึ่ง มันหลุด
เอาน้ำกินจ้ะ
กี่หลุด
นั่งมากิน
โอ้ยบ่ได้มีโค
โควิด
แถมฮะ
แซ่บบ่ ว่าแล้ว อาหารภัตตาคารนี่ กินอยู่ทงนี่อยู่ไฮ่อยู่บ่แม่นทงดอกเฮือนเนี่ย <laughs> แต่ว่าเฮือนขึ้นมา ครับ โอ้ลืมถ่ายรูปเนาะ ต้นเหลี่ยมมันต้อง ผักก็มี
ตำใหม่ก็ได้
ผักชีลาว
ตวยเข้าไป บ่มีสิหมกฮุงเนาะ หุงนิดหน่อย
โล่งๆแต่บ่ แต่ฮ้อน แซ่บ ขออนุญาตใช้มือนะขออนุญาตใช้มือ แซ่บ หอยไผ่ตู ผักชีลาว ชีลาวแซ่บสุด ตำเสร็จแล้ว <coughs> เฮ้ย จะแซ่บบ่ พูน่ะ พูน่ะ เพีย พัวพัว
มักมักมัก
อ้าว นี่ตอนปลาหมึก
ก็เอิ้นหยัง
สัวข้าวปุ้น ปลาหมึกหยังบุ
ปลาหมึกสาย
หมึกสายบ่รู้จัก ก็ได้เคยกินของเขาดีละ โอ้มาเด้อมาเด้อ เจ็บท้องกับบ่ส่วน <laughs> เจ็บท้องแถบบ่ส่วนว่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราจะไปแล้วนะคะ
เราจะไปกินนะ
เราจะไปสเต็กแล้ว <laughs> เราจะไปกินแล้ว ไปกินไปกิน มาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน <laughs> ศรีสะเกษด้วยศรีสะเกษคนกันเอง กินน้ำกันกินน้ำกัน
กินยา กินน้ำ
นี่เราเว้ยคนแนมอยู่คนเบิ่งบักหลายนะ
แล้ว YouTube
เฟซบุ๊ก คำใหญ่โพด แซ่บ แซ่บ มาค่ะครู พี่เบิ้ม <laughs> ยั่วมาก ตำซั่วยั่วๆจ้า โอ้ต้อง